วันนี้พามาชม MU-X 3.0 เกรด 4 Wheel กันค่ะสำหรับสีนี้จะเป็นสีเทา IVM นะคะ ตัดรับกับชุดแต่ง Freeform เซ็ต9ชิ้นหล่อๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้จะหล่อลงตัวมากแค่ไหน พร้อมกับตัวล้อแม็กที่ต้องบอกว่าโดนใจจริงๆ แล้วก็โหลดลง 1.5 หลัง 2 ด้วยนะคะ เอาไปชมกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมมี่ Isuzu Metro ชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะสำหรับวันนี้บีมจะพามาชมตัวรถ 3.0 4 Wheel กันเลยค่ะ พร้อมชุดแต่งหล่อๆนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้จะหล่อลงตัวมากแค่ไหนไปชมกันค่ะสำหรับ 4 Wheel คันนี้นะคะ ราคารถจะอยู่ที่ 1,671,000 บาทค่ะ ในส่วนของ 4 Wheel ตรงนี้จะไม่มีการเก็บค่าสีเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าไม่ใช่สีขาวมุกนะ ถ้าสีขาวมุกก็จะมีค่าสีเหมือนเดิมค่ะอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะบีมขอมาเริ่มที่ชิ้นแรกสำหรับคันนี้เลยนะ ชิ้นแรกของคันนี้เด่นชัดด้านหน้าของตัวรถนะคะ ก็คือกระจังหน้า กระจังหน้าตรงนี้จะไม่ใช่ของแบรนด์ Freeform นะคะพี่ๆจะเป็นของแบรนด์วาซูมาเอกนั่นเองค่ะ ลูกค้าอยากจะได้ความโดดเด่นแล้วก็โฉบเฉี่ยวสำหรับด้านหน้าเพิ่มมากขึ้นเนาะก็จัดเซตในส่วนของตัวกระจังหน้าเข้าไป ตรงนี้ราคาเขาจะอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ สามารถแต่งเพิ่มเติมจากชุดแต่งเดิมของเราได้เลยค่ะ เพราะว่าเพิ่มความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นจริง ๆนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ไฮไลท์ของเรากันในส่วนของตัวชิ้นงานสเกิร์ตตรงนี้อย่างที่บีมบอกว่าเป็นของแบรนด์ Freeform V3 สำหรับ V3 นะคะ ดีไซน์เขาจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นชิ้นใหญ่ไปเลยนะคะ คุ้มเกือบถึงในส่วนของกระจังหน้าด้านหน้าของตัวรถเลย ในส่วนของกันชนด้านหน้าตรงนี้จะเหลือเว้าแค่เล็กน้อย ดีไซน์เขาก็จะตัดลูกเล่นเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีขีดแดงด้านหน้าของตัวไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะเป็นแนวสปอร์ตแล้วก็ลงตัวจริงๆสำหรับเซ็ต Freeform นะคะ ลูกค้าเนี่ยเลือกใส่กันค่อนข้างที่จะเยอะเลย พร้อมกับตัวตรงนี้ค่ะพี่เซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะเว้าให้เป็นรูที่ใหญ่มากๆนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเวลาที่เราติดเซ็ตสเกิร์ตตรงนี้ไป แล้วจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเซ็นเซอร์ลดน้อยลงหรือเปล่า ตรงนี้ confirm 100% ค่ะ เพราะว่าชิ้นงานเขาเนี่ยตัดเข้ามาแบบค่อนข้างที่จะใหญ่เลย แล้วก็เข้ากับตัวรถมากขึ้น ไม่ได้ดูเกะกะสายตานะคะ พร้อมดีไซน์ตัวไฟตรงนี้ LED นะคะ เป็นกิมมิคของตัวชุดแต่งชุดนี้นะพี่นะ ที่เขาจะตัดต่อตัวสายไฟเนี่ยให้เปิดเวลาที่เราเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้ารถยนต์ของตัวรถเรานะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสเกิร์ต Freeform เนี่ยลูกค้าชอบกันเพราะดีไซน์เขาใหญ่พอตัดกับรถที่เป็นโทนสีเข้มเนี่ยมันดูดุแล้วก็ลงตัวจริงๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างของตัวรถนะคะเซตสเกิร์ตตรงนี้ลูกค้าก็เลือกติดตั้งตัวคิ้วล้อด้วยนะคะ คิ้วล้อตรงนี้จะเป็นของ Freeform เลยนะพี่นะ แต่ชิ้นงานเขาค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะบีมบอกก่อนเป็นสีดำเงา ขนาดเนี่ยอยู่ประมาณ 1.2 1.3 นิ้วเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็เป็นการตัดดีไซน์ ขอบตรงด้านนี้นิดนึงจะไม่เหมือนของคาโต้เนาะคาโต้เขาจะชิดกับตัวของสเกิร์ตไปเลยแต่อันนี้มันจะมีช่องว่างก็คือช่องไฟตรงเนี้ยนิดนึงแล้วก็ยึดน็อตยึดอะไรให้ชัดเจนนะคะไม่หลุดง่ายๆแน่นอนตรงนี้แข็งแรงทนทานนะคะทั้ง4ชิ้นด้านหลังตรงเนี้ยของเขาก็จะเป็นตัดเว้าเหมือนกันในส่วนของคิ้วล้อด้านหลังนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาที่ตัวล้อแม็กกันค่ะสุดหล่อตรงนี้จะเป็นล้อเวกนะคะขอบ20เต็มซุ้มไปเลยสีนี้นะคะพี่จะเป็นสี V Dark นะก็คือตัวรุ่น VF08 นั่นเองสำหรับ VF08 เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเป็นซีกเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าของตัว VF04 ก็อาจจะใกล้เคียงกันนิดนึงเนาะก็อันนี้ลูกค้าเลือกเซ็ต VF08 ไปหล่อๆเต็มซุ้มเลยในส่วนของยางจะเป็นยางโตโยค่ะแต่ตัวนี้จะเป็น Open Country นะคะตัวของ RT ขนาดยางเนี่ยจะอยู่ที่ 265/50 R20 นะคะตรงนี้ให้พี่มั่นใจได้เลยว่าไม่ติดซุ้มหน้าของตัวรถแน่นอนตรงเนี้ยจะมีช่องไฟเว้าให้กับลูกค้าอยู่นะคะก็พี่ลองสังเกตดูเดี๋ยวบีมจะให้เห็นชัดๆเลยว่ายังไงก็ไม่ติดนะคะแล้วก็คันนี้มีการโหลดลงด้วยหน้า 1.5 หลัง 2 นะคะจัดสเต็ปในส่วนของ Profender ไปเลยค่ะหน้า Queen Series หลัง Piggyback นะคะจัดให้เต็มระบบทั้งหมดเลยพร้อมตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ทั้งหมดนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าก็จัดเซ็ตเต็มไปเลยนะคะในส่วนของรุ่นนี้จัดสเต็ปจัดทรงได้แบบหล่อโดนใจแน่นอนค่ะเดี๋ยวบีมจะ insert ในส่วนของตัวโช้ค Profender ให้เห็นกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะมาที่ด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะด้านข้างตรงนี้นะคะไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยน้องบีมไม่ได้แถมตัวเบ้ามือมือจับให้กับลูกค้าหรอแถมแน่นอน 100% ทุกคันที่ออกรถกับบีมไม่มีจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มตรงส่วนนี้แน่นอนนะคะถ้าใครบอกว่ามีจ่ายเนี่ยโกหกนะบีมไม่เคยคิดตังค์ลูกค้าทางด้านนี้เลยนะคะตรงนี้ลูกค้าเขาจะติดเป็นฟิล์มใสค่ะพี่เบ้ามือฟิล์มใส clean clean สวยๆเน้นเห็นสีตัวรถเป็นหลักนะคะเราติดให้ทางเบ้ามือแล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันนะคะเพราะตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยบางทีก็อาจจะโดนเล็บโดนอะไรเราอะค่ะเวลาที่เราทัชเปิดในส่วนของฝาถังนะคะตรงนี้ก็ดูแลให้หมดมั่นใจ 100% ว่าบีมแถมอุปกรณ์ที่แถมให้ใช้งานได้จริงแล้วก็คุ้มค่าค่ะ มาที่ด้านท้ายของตัวรถกันนะคะสวยๆหล่อๆแบบนี้นะคะบีมขอเริ่มตั้งแต่ชิ้นแรกนะคะก็คือตัวของสปอยเลอร์นั่นเองสปอยเลอร์ของตัวรุ่น MU-X เนี่ยเขามีมาทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันดีไซน์เนี่ยมันจะสั้นนิดนึงจะไม่ได้ยื่นยาวออกมาแบบนี้นะคะตรงนี้ลูกค้าก็เลือกเซต Freeform เหมือนที่บีมบอกเลย Freeform เนี่ยเขาจะไม่ได้ยื่นเยอะแล้วก็ดีไซน์เขาจะเว้าช่วงกลางตรงนี้ค่ะตรงไฟเบรกดวงที่3ให้กับเรานะคะให้เห็นสวยๆแล้วก็เป็นดีไซน์ดำเงาเข้ากับรถโทนสีเข้มจริงๆค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวของสปอยเลอร์เนี่ยลูกค้าที่ไม่ได้ติดแบรนด์ Freeform ก็ซื้อไปติดกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะ ทีนี้เรามาที่ไฮไลท์คาดเอวมีไฟ คาดเอวมีไฟนี้เหมือนเดิมที่ ฮอตฮิตจริงๆ ในส่วนของคาดเอวมีไฟนะคะสำหรับตัวคาดเอวมีไฟเนี่ยเขาจะมี 2 แบรนด์ให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ในส่วนของ Freeform ด้วยแล้วก็คาโต้ด้วยคาโต้เนี่ยเขาจะมีแบ่งเป็น 2 เกรดเลยนะ เป็นคาดไฟที่เขียนว่า MU-X อย่างเดียว แล้วก็เป็นเขียนตัวรุ่น Employer อย่างเงี้ยค่ะ Explorer ก็ดีไซน์แตกต่างกันไปแล้วแต่ความชอบเนาะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าเลือกเซต Freeform ก็จะเป็น MU-X Sport แบบนี้เลย แสงจะขึ้นที่ตัวอักษรด้วยนะคะ แล้วก็มีเส้นด้านล่างสำหรับตัวอักษรเนี่ยยิงยาวทั้งเส้นจนถึงไฟด้านท้ายของตัวรถค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเพิ่มมากขึ้นนะคะ เรามาที่ตัวกันรอยท้ายกันบ้างค่ะ เป็นออปชันที่ยอดฮิตจริงๆ ในส่วนของกันรอยท้าย บางท่านนะคะ ไม่ได้ติดตัวสเกิร์ตเซตเต็ม หรือว่าติดชิ้นงานสเกิร์ตเลย แต่ก็เลือกที่จะติดกันรอยท้ายนะคะ เพราะราคาตรงนี้มันไม่แรงพี่จะอยู่ที่ 1,800 บาท มีหลากหลายดีไซน์ให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันช่วย save ด้านท้ายของตัวรถเราด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะ เป็นออปชันอีกหนึ่งออปชันที่ลูกค้าฮิตฮอตกันจริงๆค่ะ มาที่เซตสเกิร์ตหลังกันบ้างค่ะ ดีไซน์ของสเกิร์ตหลังของตัว Freeform เนี่ยเขาจะไม่ได้ใหญ่เหมือนด้านหน้าแล้วนะคะพี่ เขาจะเป็นชิ้นงานเนี่ยไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป รวมทั้งตรงนี้นะคะสำหรับเซ็นเซอร์เนี่ยจะไม่ได้เป็นรูเว้าเหมือนของบางแบรนด์และตรงนี้เขาจะเว้นในส่วนของช่องเซ็นเซอร์ไปเลยนะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านท้าย แล้วก็ Smart Tailgate Step Sensor เนี่ยเขาก็เว้าให้เห็นชัดเจนค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้งานเซ็นเซอร์เลยตรงนี้นะคะบีม confirm 100%แล้วก็ดีไซน์ของ Freeform เนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาจะทำตัดลูกเล่นด้านข้างของตัวชิ้นงานด้วยนะคะ ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของตัว U เนาะด้านท้ายตัด layer เป็นสีแดงนะคะ ให้เข้ากับด้านหลังมีความสปอร์ต ตัดกับไฟทับทิมที่มีมากับตัวรถนะคะ ได้แบบลงตัวจริงๆ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจชุดสเกิร์ตก็ฝาก Freeform ไว้ด้วยนะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับเซต Freeform เซตนี้นะคะ หวังว่าพี่ๆจะชอบนะคะคันนี้บีมจะไม่ได้รีวิวภายในในห้องโดยสารให้ดูนะคะ จะเป็นคลิปแบบสั้นๆ เป็นแนวทางให้กับพี่ๆที่สนใจจะแต่งรถแนวทางแบบนี้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับพี่ๆที่สนใจนะของบีมบีมจะพยายามรีวิวในส่วนของชุดแต่ง แล้วก็การตกแต่งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าดูนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับลูกค้าที่สนใจจะซื้อรถใหม่ หรือว่าบางท่านเนี่ยค่ะ ออกรถไปแล้วและอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมก็สามารถทักหาบีมได้เลยนะ ของบีมจะเป็นเบอร์โทรนะ 0995656293 เบอร์นี้ขึ้นไลน์เลยนะคะ ส่วนเพจ Facebook ของบีมค่ะ ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะคะ จะชื่อว่าบีมี่อีซูซูป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กันนะคะ ในเพจของบีมจะมีรูปรถสวยๆ แบบคันด้านหลังคันนี้ แล้วก็กระบวนการการแต่งรถต่างๆ รวมทั้งโปรโมชั่นต่างๆ ให้กับพี่ๆด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งในช่องของบีมนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆ แบบนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ